เกิดอีหยังขึ้นครับพี่น้อง คุณแม่แพรวพราวแสงทองบอสใหญ่ของแสงทองฟินแลนด์โพสต์เดือดครับโพสต์ยาวมาก
ค่ะ อืม
เกิดอีหยังขึ้น
ค่ะ
มีใครไปว่าอะไรคุณแม่หรือเปล่า
กระตุกต่อมหรือเปล่า
เออ เอา
มีไผไปกระตุกต่อมคุณแม่
เจ้ามาเจ้ามากล้าเล่นกับเออคุณแม่
อืม
แม่แพรวพราวแสงทองนี่คนจริงนะพี่น้องขอสิบอกให้
ค่ะ อืม
อืมเพิ่นผ่านมาทุกปัญหาทุกดราม่าแล้วอ่า
แม่น
แต่ว่ามือนี่เห็นเพิ่นเพิดโพสต์แบบนี้แสดงว่าต้องมีอีหยัง
แม่น
ต้องมีคนบางกลุ่มที่เป็นพวกอคติ
ค่ะ
เป็นพวกที่ประมาณว่าเว้าถึงเพิ่นในทางที่บ่ค่อยดี
ค่ะ
อ่า
อืม
แล้วก็เพิ่นก็บอกว่าอืมฉันบ่ได้อยากสิเอาชนะไผ
อืม
เอาชนะอะไรก่อนสาว
อืม
อืม ฉันเฮ็ดงานกับบ่มีเวลาว่างแล้วอืมเซิร์นสุสนะโลด
อืม อ่ะ
อืมประมาณนี้
อ่ะ
เอาลองอ่านโพสต์เบิ่ง
เรามาฟังกันปะ เรามาฟังกันนะคะว่าคุณแม่แพรวพราวโพสต์ว่าจังไดค่ะ
ครับผม
อ่ะ จากโพสต์อ่าจาก เฟซบุ๊ก เนาะ แพรวพราวแสงทองเนาะเพิ่นบอกว่า
ครับ
อืม พอดีได้ยินมาว่ามีคนกลุ่มหนึ่งพูดถึงเราในทางที่ไม่ค่อยดี
อืม อืม
พอได้ยินคืองง คืออะไรวะ เอาอย่างนี้นะจะบอกอะไรให้ฟัง คือตอนนี้เราทำแต่งาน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 เลี้ยงลูก เลี้ยงลูกน้องทีมงาน ในแต่ละวันสมองคิดอะไรบ้าง คิดถึงลูก คิดงานคุยงาน บริหารงาน งานวันนี้มีปัญหาอะไรติดขัดไหม อืม เดือนนี้มีกี่งาน พอจะเลี้ยงทีมงานไหวไหม
อืม
ทีมงานมีกินมีใช้พอไหมในแต่ละเดือน
อืม
อ่า ครอบครัวอยู่ดีมีสุขไหม ธุรกิจส่วนตัวโอเคไหม มีปัญหาอะไรหรือเปล่า และอื่นๆรายวันเราไม่มีเวลาไปสนใจชีวิตพวกคุณหรอกอืม
อืม
อย่าว่าข่อยอยากเอาชนะเจ้าเถาะ เดี๋ยว เดี๋ยวชนะอะไรก่อน อ่า
อืม
เราไม่ว่างและเราไม่ได้ไปให้ค่าอะไรกับพวกคุณ ทุกวันนี้แคร์เฉพาะคนที่รักเราเท่านั้น ใครรักเราเราก็รัก ใครไม่รักก็สร้างแม่มันแล้ว แค่นั้นว่าสั้น เปลี่ยนความคิดใหม่ซะนะ ทุกวันนี้โลกมันแคบ สักวันอาจจะต้องโคจรมาเจอกัน อย่าสร้างศัตรู เอาเวลาไปทำหาหากินเด้อจ้า อย่ามัวแต่มาส่องชีวิตข่อยหลาย ข่อยบ่ว่างไปหัวซ่าหมู่เจ้าดอก
อืม อืม
มันบ่ได้มีผลกับชีวิตข่อย อ่า แต่ก็ขอบคุณเด้อที่เฮ็ดให้ข่อยรู้ว่าข่อยคือส่วนหนึ่งในชีวิตหมู่เจ้า ขอบคุณที่ติดตามกัน คืน คืนนี้ไปติดตามกันด้วยนะคะ ลานข้างบิ๊กซีอ้อมใหญ่ แสงทองฟินแลนด์เต็มวงค่าว่าซั่น
อืม
อ่า จังใด
อ่า ยังไงจังใดพอเห็นโพสต์แบบนี้แสดงว่าต้องมีผู้ใดไปว่าหยังให้เพิ่นแล้วเพิ่นแอบไปฮู้มาได้ยินมาหรือเปล่า
อือฮึ อืม อ่า
บางคนนะ
อือฮึค่ะ
ชีวิตเจ้าของก็ยังเอาบ่รอดมาสนใจชีวิตคนอื่นเนาะ
ค่ะ แมน
อ่าคุณแพรวพราวแสงทองนี่เพิ่นเป็นนักบริหารเป็นหัวหน้าวง
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วกว่าเพิ่นสิมายืนฮอดทุกมื้อนี้ได้นี่ให้เพิ่นแค่ซุมหมู่นี้นี่
อือฮึ
มันอยู่จุดนี้ไม่ได้
โอ้ย จริงอีหลี
เพราะฉะนั้นเออ เพราะฉะนั้นแล้วนี่ล่ะเหมือนที่เพิ่นเพิ่นเพิ่นบอกนี่ล่ะว่า เพิ่นสิโฟกัสเฉพาะคนที่ฮักเพิ่นแค่เพิ่นเท่านั้นแค่ลูกวงแค่ลูกๆแค่สมาชิกในครอบครัวเพื่อนฝูงญาติสนิทเท่านั้นดีมาดีกลับว่าซั่นเถาะอืมซุมบ่ดีก็มาส่องแต่ชีวิตเพิ่นกะแล้วแต่ขอบคุณเด้อที่เฮ็ดให้เพิ่นฮู้
แมน แมน ค่ะ แมน ก็ขอบคุณนะขอบคุณอืม
เฮ็ดให้ฮู้ว่าหมู่เจ้าเออข้อยนี่มีผลต่อชีวิตของหมู่เจ้าแม่นบ่ชีวิตประจำวัน
ค่ะอืม นั่นล่ะ
อืม
ซึ่งเกิดอีหยังขึ้นแต่ว่ามือว่านนี่
อ่า
มือว่านนี่อ่าพี่ยุ้ยเนาะ พี่ยุ้ยพี่นิลุยเนาะอ่าจาก
ครับผม
Facebook ยุ้ยผู้จัดการแพรวพราวแพรวพราวท็อปไลน์เนาะเพิ่นเพิ่นได้มาแชร์โพสต์ของแพรวพราวคือกันของคุณแม่คือกันบอกว่า
ครับ อืม
แต่ก่อนถ้าโพสต์แบบนี้ กูต้องโทรหาเลยเพราะมึงต้องกำลังเจอปัญหาแน่นอนอ่าแต่ตอนนี้รู้แหละว่ามึงคงมีความสุข
อืม
เพราะมึงมีครบทุกอย่างที่มึงอยากมีแล้ว ที่ทำอยู่เพราะคำเดียวคือรักว่า ไม่มีคำบรรยายมึงคงรู้ มึงคงรู้ใจกูดีสุดแล้วเพื่อนรัก
อืม อือฮึ
ซึ่งโพสต์ที่คุณพี่นิลุยแชร์ก็คือ ที่คุณแม่บอกว่าเป็นคนปากเบาหวานพูดห้วนๆแต่รักมึงนะ
อืม
นอกจากครอบครัวแล้วก็มีมึงนี่แหละคือที่สุดสำหรับทุกขอบคุณสำหรับทุกอย่างที่เสียสละเพื่อเพื่อนเสมอเพื่อเพื่อนเสมอมา ขอบคุณที่คอยเป็นเงาเคียงข้างกูมาตลอด ห่วงใยมึงนะ เน้นๆเลยเรื่องสุขภาพไม่มีอะไรหรอก พอดีลูกนอนหลับและผัวขับรถ นั่งคิดอะไรไปเรื่อยๆ แค่อยากโพสต์ รักมึงนะ ยุ้ยผู้จัดการแพรวๆท็อปไลน์นี่เมื่อวาน
อื ม
อืม นี่แหละ
ยังไง
อะไรไปกระตุกต่อมคุณแม่ซึ่ง ซึ่งในโพสต์นี้มันมีมันมีอะไรอยู่ในกอไผ่แน่นอนซึ่งแต่คุณแม่บอกว่าจะไม่ได้ให้ค่าอะไร
อ่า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 
ไม่ให้ค่าอะไร
อืม
เกี่ยวกับอะไรหรือเปล่า อืม ซึ่งมีดราม่าอะไรหรือเปล่าเกี่ยวกับแสงทองฟินแลนด์อ่านั่นแหละ
อือฮึ อ่ะเราไปส่องคอมเมนต์กันหน่อยดีไหม
อ่ะ ไปดูซิ ไปดูซิคะ
คอมเมนต์ว่ายังไงกันบ้างป๊าดพี่น้องเพิ่งเพิ่งโพสต์นะ
อ่ะโอ้โห
คอมเมนต์เกือบพัน
โอ้โห เยอะมากเลยค่ะ
อ่ะลองอ่านสิกำลังใจอ่ะคุณบิ๊กภูมิรินทร์ก็มาให้กำลังใจนะครับกำลังใจครับแม่
อ่ะ อ่ะบิ๊กภูมิรินทร์ค่ะ อ่า ค่ะโอ้โห
อื ม นี่ถ้าต่อไปกันก็บอกว่าแมนจ้าแม่แพ้วผ้าบอวางให้คาค้นพวกนั่นดอกอื
อือฮึ อ่า นั่นล่ะ
ม
นี่ บอกว่าโดรยาแสงทองเนาะ บอกว่าป๊าดป๊าดนานทีแม่จะโพสต์ยาวรัก
อืม อืม
ชอบตรงอย่าสร้างศัตรู สุดท้ายคนเราต้องโคจรมาเจอกันอีก เออ นี่แหละเอ๊ะ
แมนแมนแมน
เอ๊ะ ตรงนี้ขออนุญาตค่ะ ต้องโคคุณแม่ก็โพสต์ว่า เดี๋ยวเผื่อเราโคจรมาเจอกัน ก็แปลว่าคนในวงการหรือเปล่า
อือฮึ อันนี้ก็ไม่แน่เหมือนกันอ่าอ่าอ่า
อันนี้ไม่แน่ต้องไปเดากันเนาะเราก็ไม่ทราบด้วยเนาะจริงๆนี่แหละทำให้เราอยากรู้อีกแล้วคุณแม่
อืม นี่นี่อันนี้ก็นี่
อือหือ
ตั้งหน้าทำงานของเราต่อข่าวน้องแพรวอย่าให้ค่าเดี๋ยวราคาก็หมดเองอืม
ต่อค่ะน้องแพรวอืม อ่า โอ้โห ขอดูคอมเมนต์ที่แบบว่า
อือหือ
ถูกอกถูกใจก่อนนะคะ เพราะว่า โอ้โห คอมเมนต์เยอะมากเลยค่ะ
อืม
คอมเมนต์เยอะจริงๆนี่
นี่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 
อันนี้ใช่ไหม
อืม
คนมัน คนมันว่างชะเง้อมองส่องเขาทำงานหาเงินมันคือรวยแท้
อืม อืม
มันคืออะไรกัน มันคือมันคือทำอะไรกระดังแท้วะตี้ อิจฉาชัดๆจบข่าววะสัน เออ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคอมเมนต์อืม
อืม
อุ้ยสู้ๆจ้า ชอบและติดตามมาตั้งแต่ไปช่วยน้ำท่วมปี หกสอง ใครไม่ชอบแต่เราชอบจ้า
อืม
เอฟ ซี แม่แพรวพ่อบิ๊กจ้าอุ้ยอันนี้ชอบจังเลย
ครับนี่นี่อันนี้บอกว่า
อ่ะฮะ
จัดเต็มไปเลยแม่เลิศ
อ่า
อื ม
เราจะเราขอส่องคอมเมนต์ที่แบบว่าถูกอกถูกใจเรานะคะ
อืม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 อ่า
นี่ค่ะนานๆคุณแม่จะมาที่มาแบบว่าต้ม
นี่
ค่ะ
ลิโตนศาสตร์ซุ่มสิเป็นสิตายกับความสำเร็จก้าวหน้าของผู้อื่น
ค่ะ
อยากเฮ็ดหยังนะ
อย่าอย่าอย่าน้ำ
อยากเฮ็ดบุญหยาดน้ำไปให้เจ้าเด้ว่าซั่นอยากเฮ็ดบุญหยาดน้ำไปให้ข้าเจ้าเด้อืม
เป็นกำลังใจแรงเชียร์ให้กับแพรวพราวผู้ใหญ่บ้านตลอดจ้า
อือฮึ
อ่า นี่แหละเป็นคอมเมนต์บางส่วนเนาะที่เรานำมาอ่านอ่ะมีอีกมีอีกไหมมีอีกไหม
อืมอืมเอาอีกเอาอีกสิ มันต้องมีอีก
อ่ะนี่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 
นี่ เอาอ่านแน่
โอ้โห เลิศคักจ้าแม่จัดเต็มคาราเบลไปเลยจ้า
อืม
นี่แหละจ้าคนเล่าไผ่บอมากกะซาง แต่ข่อยฮักทุกคนที่อยู่แสงทองฟินแลนด์ และขอชื่นชมพ่อกับแม่ ที่ดูแลทีมงานทุกคนได้เลิศกว่าทุกๆวงอีก
ครับ
นี่แหละจ้าที่ทำให้ข่อยฮักแห้งจ้าว่าอย่างนั้นืค่ะ
อืม อ ม
นี่อ่ะนี่ก็เป็นบางส่วนแล้วกันเนาะ
มาอีก อีกสักคอมเมนต์สิ
อีกคอมเมนต์หนึ่งแล้วกันอ่ะ
เอาแบบนี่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 ไง
อ่ะนี่อันนี้นี่
อืมเอาอีกหนึ่งคอมเมนต์
อ่ะอีกหนึ่งคอมเมนต์แล้วกันนะคะ เลิศมากค่ะน้องแพรว พวกที่มันมีจิตใจที่คิดไม่ด
อือีหือ
ก็ปล่อยมันไปให้มันร้อนในใจอยู่กับความทุกข์ความอิจฉาไป
อืม
เพราะมันเองก็จะไม่มีความสุข ส่วนเราก็เลิศเลิศเชิดเชิดสามสองหนึ่งไป
อือหือ
ว่าซานอืมนี่
อ่า นี่ก็คือเป็นโพสต์ของคุณแม่แพ้วพราวนะครับผมที่ได้โพสต์ยาวเหยียดแล้วก็มี
ค่ะ ค่ะ
คอมเมนต์จากทางแฟนคลับแฟนเพลงของคุณแพรวพราวแสงทองมาคอมเมนต์นะครับผมกับส่วนใหญ่กับคอมเมนต์ให้กำลังใจนะครับแล้วก็บอกว่าเชิดเชิดไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องไปให้ค่าคนพวกนี้เดี๋ยวสักมือมันสิแพ้ไพ่เจ้าของไปเอง
ค่ะ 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 ค่ะอืม
คุณแพรวพราวแสงทองเนี่ยเป็นคนที่คิดดีทำดีอยู่แล้วเป็นแต่ว่าเพิ่นเป็นคนจริง
ค่ะ แน่นอนค่ะ
คำพูดเพิ่นบางที่ก็อาจจะตรงๆบ้างเพิ่นบ่ได้แอบได้หยังแหมคิดยังไงก็พูดออกมาอย่างนั้นนี่แหละแฟนคลับหลายๆคนกับมักแพรวพราวแสงทองหม่องนี่
ค่ะ ใช่
อ่ะเพราะเป็นคนจริงจริงใจคำพูดของแพรวพราวนี่คือฟังแล้วรู้สึกว่าจริงใจคิดอะไรพูดออกมาอย่างนั้นแต่เพิ่นบ่เคยไปเฮ็ดหยังผู้ใดก่อนแต่อย่ามายุ่งกับฉัน
ค่ะ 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 ค่ะ
อ่าอย่ามาแบบเขาเอิ้นว่านี่ล่ะอย่ามาอันจับผิดอย่ามาอันนี้หมู่ฉันอิหยังสิแหม
อ่า อืม นี่แหละ
อืม
เพราะแม่แพรแม่แพรวเป็นคนแบบนี้ คน เอฟ ซี ก็เลยหลงรัก
อือฮึ
เอ่อ เมื่อวานนี้ได้เห็นคุณแม่โพสต์เนาะ คุณแม่แพรวพราวเนี่ยโพสต์บอกว่า
ครับ
ต้อมน้อย พี่ต้อมน้อยก็คือแฟนของพี่นิลุยอะเนาะ
อืม ครับ
เข้ามาบอกว่ามีครอบครัวหนึ่ง อ่าอยากได้ได้ดูเห็นโพสต์ไหมคะ
อืม อืม
บอกว่ามีครอบครัวหนึ่งมาที่หน้างานแล้ว แล้วน้องมันจะซื้อบัตรคำนวณแล้วบอกว่า
อ๋ออาๆๆๆๆๆอือฮึ
คือมากับลูกสามคนแล้วนี่พูดแล้วขนลุก
เออๆอันนี้ชอบชอบชอบประโยคนี้
อันนี้ขนลุกจริง ใช่ คือเรารู้สึกว่าพอแบบพอพอคำนวณเงินแล้วเงินไม่พอ
อืม อืม
ก็เลยกลับ แล้วแม่แพรวก็เลยได้เอาโพสต์นี้มาโพสต์ก็เลยว่าคราวหลังอ่ะบรรลุนมาหาแพรวอยู่หลังเวทีเด้อแพรวจะซื้อบัตรให้เขามาชม
อืม อื ม
ซึ่งอ่านคนเนี่ยขนลุกมากว่าขนลุกเลยอ่ะคือแบบ
อื มๆๆ เออขนลุกจริง
มันมันเป็นมันเป็นอะไรที่แบบเรา เรา เรารับรู้ได้ คือ คือเขาตั้งใจจะมาดูแต่ว่าพอคำนวณแล้วเราก็คือแบบ
ๆอืม
เออเราไม่ไม่
อืม
เงินเราไม่พอ อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็มากับลูก สาม คน รวมคุณแม่หรือคุณพ่อด้วยก็น่าจะเป็น สี่ห้า คน
อืม
ก็น่า ถ้ารวมบัตรแล้วก็คือจะก็เป็นหลักพันอยู่แหละอา
มันไม่พออืม
ก็จะเป็นหลักพันอยู่แหละ ก็คือ อะ กลับดีกว่า อะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
แล้วพอคุณแม่แพรวพราวแสงทองรับรู้เรื่องนี้แล้วเขาเขาก็โพสต์นี่แหละบอกว่า
ค่ะ ค่ะ
คือคราวหน้าคราวหลังก็คือมาหาแพรวเลยหลังเวทีแพรวจะซื้อให้เพราะว่าแฟนคลับที่เดินทางมาอย่างเงี้ยเขาก็ตั้งใจอยากจะมาดูทางวงแสงทองฟินแลนด์เล่นแต่พอทีนี้มาดูราคาบัตรหน้างานแล้วมาเขาเรียกว่ามานับอ่าเงินแล้วมันก็ไม่พอก็เลยไม่ได้เข้าอันนี้ก็อืมคุณแพรวพราวแสงทองก็เห็นถึงความตั้งใจที่แฟนคลับอยากมาให้กำลังใจหน้าเวทีเนาะอื่
ค่ะ ค่ะ อะฮะ อือฮึ ใช่ ใช นี่แหละ
ม
นี่แหละเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำไมแฟนคลับแฟนเพลงถึงรักแสงทองฟินแลนด์มากมายขนาดนี้เนาะอ่า
ครับผม
นาน ๆที
อ่ะเพราะฉะนั้นแล้วนะครับพี่น้องครับผู้ใดที่คิดอคติกับเพิ่นผู้ใดที่ไปเว้าพื้นเพิ่นในทางที่บ่ดีหมู่เจ้าเศร้าซะ
อืม ค่ะ
เศร้าซะ
อือฮึ
คุณแพรวพราวแสงทองหรือว่าองค์กรวงแสงทองฟินแลนด์เนี่ยเพิ่นตั้งใจสร้างความสุขสร้างรอยยิ้มสร้างเสียงหัวเราะให้กับ
ค่ะ ค่ะ
คนไทยทั่วประเทศเลยใครแม่นผู้ใดเคยไปเบิ่งเพิ่นนะครับถ้าแม่นหมู่เจ้าบ่อคตินะครับเบิ่งในผลงานของเพิ่นผู้เจ้าจะรู้ว่าเพิ่นตั้งใจแสดงตั้งใจรังสรรค์ผลงานออกมาให้คนไทยเบิ่งเนี่ยมาให้แฟนคลับ
ค่ะ
เอฟ ซี เบิ่งเนี่ยเพื่ออยากจะให้คนไทยอยากจะให้ เอฟ ซี ที่ไปดูหน้าเวทีเนี่ยมีความสุข
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วคันแม่นเฮาไปเบิ่งหมอลำแล้วเฮาแบบว่าตั้งใจแบบโฟกัสเอาความสุขกลับมาหมู่เจ้าสิได้ความสุขมาเต็มๆเลยอืม
อืม
เนาะจริงๆเนาะคนเรามันมันเปลี่ยนความคิดตัวเองได้อ่ยู่
ใช ใช่ค่ะนี่แหละค่ะก็เป็นเรื่องราวที่คุณแม่โพสต์ยาวเลย
อืม
เดือดเลยสุดท้ายก็เป็นกำลังใจให้คุณแม่แพรวพราวผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
ครับ ครับ
แล้วก็ทีมงานแสงทองฟินแลนด์ทุกท่านนะคะสร้างสรรค์ผลงานผลิตผลงานดีๆ
ครับผม
เพื่อแฟนคลับแฟนเพลงรับชมกันต่อไปค่ะ
ครับผมงานคืนนี้ที่ไหนนะ
เอ่อ เมื่อสักครู่นี้
นะลืมเดี๋ยวเดี๋ยว
เมื่อสักครู่นี้ลืมเลย เมื่อสักครู่นี้ เอ๋ เมื่อสักครู่นี้ เนี่ย เมื่อสักครู่ อ้อมอ้อมใหญ่อ้อมน้อย
อยู่อ้อมน้อยบิ๊กซีไหม
อ้อมน้อย อ่ะ ข้างบิ๊กซีอ้อมน้อยไหม
อ่างานคืนนี้อยู่ลานอยู่ลานข้างบิ๊กบิ๊กบิ๊กซีอ้อมใหญ่นะครับผมแสงทองฟินแลนด์เต็มวงนะอย่าลืมไปกำลังใจทางคุณแม่แพรพราวแสงทองแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วก็ทีมงานแสงทองฟินแลนด์ทุกคนนะครับขอให้
อ้อมใหญ่ อ้อมใหญ่ อ้อมใหญ่เออ ค่ะ ค่ะ
มือนี้บิ๊กบิ๊กแตกนะพี่น้องครับอ่า
วิกแตกอืมมัด ค่ะสำหรับ
พายุไก่แถวบิ๊กซีอ้อมใหญ่ค่ะเด้อไปเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะอ่า
ม่วนแน่นอนสนุกสนานแน่นอนครับ
ค่ะ สำหรับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อน พบเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ